Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักนะคะให้กับชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนเมษายนนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใคร ไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะ นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะนะคะ เพราะว่าอาจารย์ดูดวงให้กับชาวราศีธนูทั่วโลกเนาะ อันไหนก็ตรงกับคุณก็รับไว้ อันไหนที่ไม่ตรงก็ไม่ต้องเก็บไปใส่ใจเนาะ อาจจะตรงกับคนอื่นที่เป็นชาวราศีธนูก็ได้นะ โอเค อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูนั้นเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ขอเปิดไพ่อดีตรักของชาวราศีธนูนะคะ Temperance Page of Wands สองไม้ Knight of Pentacles และก็สามไม้นะคะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูรู้สึกว่าชาวราศีธนูนั้น เคยคบหาดูใจกับชาวราศีธนูด้วยกันเอง หรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้เนาะ สำหรับไพ่ใบนี้หมายความว่าในอดีตนั้นนะคะ คุณมีการย้ายที่ทำงานใหม่ หรือย้ายที่อยู่อาศัยใหม่นะ และคุณเป็นคนที่อารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงนะ ในช่วงของความรักความสัมพันธ์เช่นกัน บางทีก็อาจจะวีนใส่คนรักได้ง่ายนะ หงุดหงิดนะ หงุดหงิดมาจากไหน แล้วก็หงุดหงิดใส่แฟนซะอย่างนั้นนะ อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมา แต่คุณพยายามที่จะ balance จิตใจนะ พยายามที่จะทำอารมณ์ให้มันปกติมากที่สุดนะ นี่คือความรู้สึกในใจลึกๆของชาวราศีธนูในช่วงอดีตที่ผ่านมาเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Page of Wands สำหรับไพ่ Page of Wands นะ อาจารย์รู้สึกได้ว่าบางคนนะคะที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองนะคะ รู้สึกได้ว่าเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นในการทำงานนะ อ่ะ แล้วเขาเป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะอายุน้อยกว่าคุณก็ตามนะ ถือได้ว่าเขาเป็นคนที่เรียนเก่งมากนะ บางคนนี่เรียนเก่งในระดับ จุฬาธรรมศาสตร์หรือท็อปสิบของมหาลัย ของระดับประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะนะ บางคนนี่เผลอๆนี่ได้แฟนเรียน จบแบบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลยนะนะคะอืมถือได้ว่าได้แฟนเด็กแต่ได้แฟนดีมากๆ แล้วก็เป็นคนเก่งแล้วก็ขยันทำงานมากๆนั่นเองนะ เป็นคนเอาการเอางานนั่นเอง ต่อมานะคะเป็นไพ่สองไม้ ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะ อาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีธนูทำธุรกิจ หรือมีการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ ในความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นรู้สึกว่ามันจะมีคนสองคนนะคะ ที่ชาวราศีธนูนั้นจะต้องเลือกนะคะ หรือคนสองคนนั้นเข้ามาในชีวิตของชาวราศีธนูตลอดนะคะ ที่จะทำให้ชาวราศีธนูนั้นลำบากใจนะ ไม่รู้จะเลือกใครหรือว่าอะไรยังไงนะ เพราะว่ามันเข้ามาพร้อมกันทั้งสองคนในเวลาเดียวกันนะ อารมณ์ประมาณนี้ด้วยนะคะ แต่รู้สึกว่าหนึ่งในนั้นนี่คุณมองไปถึงอนาคตร่วมกันกับเขานะ นี่คือไพ่ในอดีตนั่นเองเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Knight of Pentacles สำหรับไพ่ Knight of Pentacles อาจารย์รู้สึกได้ว่า ชาวราศีธนูนั้นเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะเวลารักใครคุณก็รักจริงนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะทุ่มเทเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียกับความรัก นะคะ รักก็คือรักไปเลย ให้ไปเลย ให้ใจไปเลย อะไรประมาณนี้ เวลาเสียใจก็เสียใจไปเลย อะไรอารมณ์ประมาณนี้นะ มันเหมือนว่าไม่มีตรงกึ่งกลางของความรู้สึกความรัก นะสำหรับชาวราศีธนูถือได้ว่าเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียในเรื่องความรักพอสมควรนะนะคะ อืม ต่อมานะคะเป็นไพ่ สามไม้สำหรับไพ่สามไม้นะอาจารย์รู้สึกได้ว่า มันเหมือนมีคนสามคนนะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันเหมือนว่าถ้าชาวราศีธนูยังรัก และก็ยังคิดถึงคนรักเก่าอยู่อะไรประมาณนี้แต่คุณนั้นบังเอิญไปมีแฟนใหม่แล้วนะชาวราศีธนูแต่ความรู้สึกในใจลึกๆยังมีความรู้สึกคิดถึงวันเก่าๆกับคนรักเก่าอยู่อะไรประมาณนี้ นะคะอย่าให้คนรักใหม่รู้เลยนะเนี่ย เขารู้นี่เสียใจแย่เลยนะคะเป็นแบบนี้ยังคิดถึงคนเก่าอยู่อะไรประมาณนี้และหวังลึกๆในใจด้วยนะว่าจะได้กลับไปคบกันอ๋อนี้ยิ่งหนักไปเลยเนาะ อืม โอเค นะคะ ในส่วนนี้นะคะอาจารย์ก็จะดูในส่วนของปัจจุบันแล้วนะ ว่าปัจจุบันความรักความสัมพันธ์ ของชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรบ้างนะ หกถ้วยนะคะ King ถือไม้ ห้าดาบ Queen ถือไม้ แล้วก็ The Emperor นะคะ สำหรับไพ่ในปัจจุบันความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูนะคะ มาดูที่ไพ่ใบแรกนะคะ ความรักครั้งนี้ในปัจจุบันนะคะ รู้สึกได้ว่าชาวราศีธนูนั้นรัก หรือชอบพออยู่กับคนที่มีอายุต่างกับตัวเองมากๆ หรือเรียกได้ว่าเป็นความรักต่างวัย นะคะ อาจจะมีอายุมากกว่าตัวเองมากๆ หรืออาจจะมีอายุน้อยกว่าตัวเองมากๆ อะไรประมาณนี้นะ แต่คุณสองคนนั้นมีความรักความเข้าใจกันดีนะ ถึงแม้ว่าอายุจะต่างกันก็ตามเนาะ เอ่อ เรียกได้ว่าคุณสองคนนั้นรักกันด้วยความเข้าอกเข้าใจด้วยความรู้สึกจริงๆ ไม่ได้รักกันด้วยทรัพย์สินหรือเงินทอง นะคะ บางทีอาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ ในความรักความสัมพันธ์ของคุณครั้งนี้ แต่คุณสองคนนั้นก็มีเวลาไปมาหาสู่กันอยู่ ความรักก็ดูแฮปปี้กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีอะไรก็แชร์ความรู้สึก มีอะไรก็ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อต่อกันและกันอะไรประมาณนี้ รู้สึกอบอุ่นนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ ต่อมานะคะ เป็นไพ่ King of Wands สำหรับไพ่ King of Wands นะคะ อาจารย์รู้สึกได้ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ คุณเป็นคนที่เข้าใจความรักนะ และคุณเป็นคนที่ทุ่มเทแล้วก็พยายามที่จะ รักแล้วก็พยายามที่จะเอาใจใส่คนรักให้มากที่สุดนะ แต่ถ้าเกิดวันไหนวันหนึ่งคนรักของชาวราศีธนูนั้น ไม่รักคุณแล้ว หรือเปลี่ยนไปหรือไม่ได้รู้สึกอะไรกับชาวราศีธนูแล้วคุณก็จะเข้าใจ นะ เข้าใจว่าเขาเปลี่ยนไปแล้ว เข้าใจว่าเขาไม่รักแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ นะ ก็คือรักนะ แต่ก็เข้าใจอะไรประมาณนี้ มี passion ในเรื่องให้กับความรักเนี่ยมากนะ แต่ก็เป็นความรักแบบผู้ใหญ่นะคะ เหมือนเข้าใจว่าเออ ในเมื่อเขาไม่รักเราก็ต้องออกมาอะไรประมาณนี้นะ ต่อมานะคะ ไพ่ปัจจุบันคือไพ่ห้าดาบ สำหรับไพ่ห้าดาบนะ อาจารย์รู้สึกได้ว่า ถ้าคุณไปจีบใครหรือไปรักใครเนี่ย รู้สึกว่าคุณจะมีคู่แข่ง คู่แข่งไปจีบ จีบสาวคนเดียวกันเลยเนี่ย ต้องมีคู่แข่งอะไรประมาณนี้นะคะ เล็งๆไว้แล้วว่าคนนี้แหละจะไปจีบอะไรเงี้ย แต่มีคนมาจีบเหมือนกันกับคุณอะไรประมาณนี้นะ ทำอะไรก็ต้องมีคู่แข่งตลอด แต่อย่าลืมว่าคุณนั้นถือไพ่เหนือกว่าคู่แข่งนะ นะ จากที่ดูในตัวไพ่นะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมาก นะบางทีนะความรักความสัมพันธ์ในช่วงปัจจุบันนี้นะชาวราศีธนูเวลาทะเลาะกันกับคนรักหรือไม่เข้าใจกันชอบประชดประชันกันไปประชดประชันกันมาไม่ว่าจะในเรื่องของเอ่อการประชดกันด้วยคำพูดหรือการกระทำอะไรประมาณนี้ เนาะอืมมันมีการพยายามที่จะเอาชนะใจกันหรือเอาชนะกัน นะ ความรักไม่ใช่การเอาชนะนะคะความรักคือความเข้าใจกันนั่นเองนะมีอะไรก็พูดกันเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Queen of Wands สำหรับไพ่ Queen of Wands นะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีธนูในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ ในกรณีของผู้ชายก่อนนะผู้ชายชาวราศีธนูนั้นจะได้ผู้หญิงที่ ล่าเริงแจ่มใสนะคะเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีหรือเป็นคน friendly นะเธอเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมนะ นะคะที่ดูจากบุคลิกของเธอนะแล้วถ้าเป็นผู้เอ่อ และถ้าเป็นผู้หญิงล่ะผู้หญิงชาวราศีธนูก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่าคุณนั้นเป็นคนที่ล่าเริงแจ่มใสนะคะเป็นคนยิ้มแย้มเป็นคนชอบเข้าสังคม นะคะเป็นคนที่ friendly นะคะ คนรักของคุณจะสัมผัสได้ว่าผู้หญิงชาวราศีธนูจะเป็นลักษณะบุคลิกแบบนี้เนาะอืม อาจจะเป็นบุคลิกแบบนี้หรือเปล่าที่คุณสามารถเอาชนะใจเขาได้ถึง เขาถึงได้แบบอยู่กับคุณได้นานขนาดนี้อะไรประมาณนี้นะคะอืม ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Emperor นะคะ สำหรับไพ่ The Emperor ในช่วงปัจจุบันนี้นะคะชาวราศีธนูนั้นอาจจะเคยคบหาดูใจกับชาวราศีเมษหรือกำลังคบหาดูใจกันอยู่ก็ได้นะ แล้วรู้สึกได้ว่าในช่วงปัจจุบันนี้นะคะคุณอาจจะคบหาดูใจกับคนที่อายุมากกว่าคุณนะ อายุมากกว่าคุณรู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมด้วยนะสำหรับผู้หญิงชาวราศีธนูนะคะอาจจะเป็น รูปแบบของการมีแฟนที่อายุมากกว่าตัวเองอาจจะเป็นชาวต่างชาติด้วยนะเพอเผลอเขาอาจจะเป็นคนที่มีอิทธิพลนะ เขาอาจจะมีอาชีพเกี่ยวกับในเรื่องเป็นนักการเมืองก็ได้นะถ้าเขาไม่เป็นชาวต่างชาตินะอันนี้เป็นสองกรณีด้วยกัน โอเคอาจารย์ก็จะดูในส่วนของอนาคตนะความรัก ไพ่ในอนาคตของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ขอดูไพ่ในอนาคตของชาวราศีธนูนะคะ The Magician หนึ่งไม้ สองเหรียญ The Devil แล้วก็ King of Pentacles นะคะ สำหรับไพ่ในอนาคตนี้ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูนะคะ คุณได้ไพ่ The Magician นะ ไพ่ The Magician นะ อาจารย์รู้สึกได้ว่า ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะ ทำอาชีพเกี่ยวกับเป็นครู อาจารย์ ดีเจ วีเจ หรืออาจจะเป็นหมอดูก็ได้นะนะคะ อาจจะมีการคบหาดูใจกับคนที่เป็นอาชีพที่อาจารย์กล่าวมาแล้วนะคะ หรือเป็นอาชีพที่ต้องใช้เสียงหรืออะไรประมาณนี้ นะ รู้สึกได้ว่าชาวราศีธนูในช่วง ปัจจุบันหรือในอนาคตที่จะถึงนี้นะคะ คุณเป็นคนที่มี ฉลาดและก็ไหวพริบดีมากนะคะ ในคำพูดหรืออะไรนี่น่าเชื่อถือไปหมดนะ คนรักของคุณก็จะเชื่อถือแล้วก็ดูเป็นคนที่มีคารมคมคายจังเลย นะ ในกรณีนี้เรียกได้ว่า คารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองเลยนะ นะคะสำหรับชาวราศีธนูในช่วงอนาคตนี้นะคะเนี่ยจะไปจีบใครจะชอบใครพูดคำสองคำนี้เคลิ้มอะไรประมาณนี้นะตกหลุมรักในคารมได้ง่ายๆนั่นเองเนาะอืม ต่อมานะคะเป็นไพ่ Eight of Wands สำหรับไพ่ Eight of Wands หรือหนึ่งไม้นั่นเองนะคะคุณจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณนะบางทีคุณอาจจะได้เริ่มต้นทำงานใหม่ แล้วงานใหม่นี้คุณอาจจะไปเจอกับคนที่คุณถูกใจนะที่ทำงานใหม่นะคะมีเกณฑ์เป็นไปได้เช่นเดียวกัน เนาะบางคนนี่ทำงานเดิมมาเป็นสิบ สิบปีแล้วมันไม่ได้ขึ้นเงินเดือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงบางคนนี่เปลี่ยนงานใหม่ปุ๊บในช่วงอนาคตอาจจะเจอคนที่ถูกใจจากที่ทำงานใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะมันมีกรณีนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ต่อมานะคะ เป็นไพ่สองเหรียญ สำหรับไพ่สองเหรียญคือการวนกลับมาของสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นหมายความว่า คนที่ คุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างคุยกันแบบ on on off off อะไรประมาณนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะกลับมาคุยกันหรือกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งนะ สำหรับในกรณีนี้นะคะบางคนอาจจะมีการ เลิกกันไปสักพักหนึ่งเลิกคุยกันไปสักพักหนึ่งแล้วโอ้ รู้สึกว่าคุณสองคนนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาคุยกันมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับไพ่สองเหรียญนั่นเอง ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Devil สำหรับไพ่ The Devil คือไพ่ประจำราศีมังกรรู้สึกว่าชาวราศีธนูนั้นเคยคบหาดูใจกับชาวราศีมังกรหรือกำลังคบ กับชาวราศีมังกรอยู่ก็ได้นะในกรณีนี้นะคะ เอ่อ รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ในช่วงอนาคตนี้นะ ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะ เป็นคนที่เจ้าชู้ นะ ไพ่ The Devil คือไพ่เจ้าชู้ ไพ่แห่งความลุ่มหลงมัวเมา นะคะ ในกิเลสตัณหาอะไรต่างๆนะคะ คือไพ่ปีศาจนั่นเองนะ แล้วก็ในกรณีนี้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีธนูเวลาที่จะรักใครหรือคบกับใครอยู่ก็ตามในช่วงนี้คุณจะรักแบบหัวปักหัวปั๊ม รักแบบลุ่มหลงอ่ะนะ เหมือนหลงนี่มากกว่ารักอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ต่อมานะคะเป็นไพ่ King of Pentacles สำหรับไพ่ King of Pentacles นะคะ อาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีธนูในช่วงอนาคตนี้นะคะ ผู้ชายชาวราศีธนูนะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของธนาคารหรือสินเชื่อเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน นะคะ ในช่วงนี้คุณเป็นพ่อบุญทุ่มมากนะ ชาวราศีธนูผู้ชาย ชาวราศีธนูในช่วงอนาคตนี้รู้สึกว่าเป็นพ่อบุญทุ่มนะ แฟนอยากได้อะไรเนี่ยก็พยายามที่จะหาให้ แฟนอยากไปเที่ยวไหนก็พยายามที่จะพาไปเที่ยว แบบพ่อบุญทุ่มจริงๆนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงชาวราศีธนูนะ มีเกณฑ์เป็นไปได้ว่าคุณจะได้เจอกับคนรักที่แบบเป็นพ่อบุญทุ่มนะ ชอบอันนั้นเหรอ เดี๋ยวผมซื้อมาให้นะ อยากไปเที่ยวตรงนั้นเหรอ เดี๋ยวผมพาไปเที่ยว อะไรประมาณนี้เลยนะ รู้สึกได้ว่าชาวราศีธนูผู้หญิงนั้นก็จะเป็นกรณีนี้เช่นเดียวกัน หรือได้เจอกับคนรักที่เป็นพ่อบุญทุ่ม หรือเขาทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของด้านสินเชื่อด้วยนะ เกี่ยวกับในเรื่องของธนาคาร แล้วเขามีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองด้วย บางทีก็อาจจะรวยเป็นระดับ สิบ สิบล้าน หรือเป็นระดับ ร้อยล้านเลยนะ สำหรับคนคนนี้นะ อืม ถือได้ว่าเขาเป็นคนฐานะดี อีกคนหนึ่งนะ ต่อมานะคะ อาจารย์จะขอดูในส่วนของไพ่สรุป ให้กับชาวราศีธนูนะ ไพ่สรุปนะคะ เก้าดาบนอนไม่หลับเหรอคะชาวราศีธนูในช่วงอนาคต ห้าไม้แล้วก็ The World นะคะ ในอนาคตนี้หรือในเดือนเมษายนนี้นะคะ รู้สึกว่าชาวราศีธนูนั้นมีเรื่องให้ต้องคิดมาก บางทีนอนไม่ค่อยหลับนะคะ จิตตกพะวงอยู่กับความคิดของตัวเองนะ บางทีก็คิดไปเอง เป็นคนที่คิดมากนะ ชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนี้ ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของความคิด แล้วก็บางทีเครียด แล้วก็ทำให้ตัวเองนั้นนอนไม่หลับนะคะ อาจจะปวดหัวเป็นไมเกรนได้บ่อยๆนะ สายตาบางทีอาจจะผ้ามัวได้ด้วยนะนะคะ ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ ห้าไม้ สำหรับไพ่ห้าไม้คุณจะมีเรื่องขัดแย้งหรือทะเลาะกัน กับคนรักนะ บางทีความคิดเห็นไม่ตรงกันนะ การกระทำนั้นอาจจะขัดกันหรือมีบางสิ่งที่ทำให้ขัดหูขัดตานะคะบางทีอาจจะทะเลาะกันได้ง่ายๆนะกับคนรักนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะก็ขอให้ ปรับจูนกันพยายามที่จะเข้าใจกันนะคะ ทุกคนนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามล้วนแล้วแต่มีเหตุผลให้ถามเขาว่าทำไมเขาทำอย่างนั้นนะคะ อะไรประมาณนี้คุณก็จะเข้าใจเขามากขึ้นนั่นเองเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The World สำหรับไพ่ The World นะอาจารย์รู้สึกได้ว่าชาวราศีธนูนั้นในช่วงอนาคตนี้อาจจะคบหาดูใจกับชาวราศีพิจิก ชาวราศีสิงห์ชาวราศีพฤษภแล้วก็ชาวราศีกุม สี่ราศีสีสี่ราศีนี้ก็จะชัดเจนหน่อยนะในช่วงอนาคตนี้นะคะ แล้วคุณอาจจะมีการติดต่อสื่อสารหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะบางคนอาจจะมีการคบหาดูใจกับชาวต่างชาติ หรือต่างประเทศนั่นเองนะ บางคนมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะนะคะในช่วงอนาคตเดือนเมษาพฤษภามิถุนานะสามเดือนนี้อย่างแน่นอนนะชาวราศีธนูที่รอมานานหรืออะไรอย่างนี้นะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปหาแฟนหรือคนรักที่ต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะความรักรู้สึกว่าคุณสองคนนั้นมีความเข้าอกเข้าใจกันนะเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบอะนะเรียกได้ง่ายๆนะคะ โอเคใน ช่วงอนาคตนี้นะคะรู้สึกได้ว่าชาวราศีธนูนั้นคบกันอยู่กับชาวธาตุไฟ ชาวธาตุดินนะคะแล้วก็ชาวธาตุลมด้วยเช่นเดียวกันนะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหน ที่เป็นพลังงานลบนะคะก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก็พอนะคะไม่ต้องเก็บไปใส่ใจเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ Golden Angel ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ Golden Angel จะได้มีกำลังใจมาอ่านไพ่ดีๆให้กับทุกๆคนอีกนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ